สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ทูตรัฐ เล่าสมัยคุณทักษิณชินวัตร โจทย์หิน แก้กันแบบนี้ เผยเหตุข้าราชการไม่ชอบ ทูตรัฐ ออกมาเปิดเผยแล้ว เล่าการทำงานสมัยคุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี โจทย์หินในงานใหญ่ แก้ไขด้วยข้าราชการตัวเล็กๆ แม้ทำงานหนักกว่ายุคใด แต่เป็นยุคที่ข้าราชการหน้าใหม่ กล้าคิด กล้าพูด เผยเหตุข้าราชการไม่ชอบ รัฐชาลีจันทร์ อดีตทูตไทยหลายประเทศ เจ้าของเพจ ทูตนอกแถว โพสต์ข้อความบอกเล่าเรื่องราว ประสบการณ์การรับราชการสมัยที่คุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี โดยยุคนั้นเป็นยุคหนึ่งที่ข้าราชการที่เพิ่งบรรจุใหม่ กล้าคิดกล้าเสนอความเห็น จนทำให้งานต่างๆราบรื่น โดยทูตรัฐเล่าว่า งานหนึ่งที่สำคัญและยิ่งใหญ่มากในสมัยคุณโทนี่ ที่ผมมีโอกาสได้เข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรง ช่วงที่อยู่กรมพิธีการทูต ก็คือการจัดงาน หกสิบ ปีครองราชย์ ของรัชกาลที่ เก้า ซึ่งเชื่อว่าทุกคนคงชินตาและจำภาพถ่าย ร่วมกันของราชวงศ์ทั้งหลายที่มาร่วมงานดังกล่าวที่พระที่นั่งอนันตสมาคมได้นะครับ วงเล็บถ้าจำไม่ได้ Google มีมากมาย แต่หลายคนอาจไม่รู้ว่าในแง่พิธีการนั้นมันเป็นโจทย์ที่ยุ่งยากมหาหินแค่ไหน ในการต้อง จัดให้แต่ละราชวงศ์ที่มาให้เดินเข้าประทับประจำที่นั่งด้วยเวลาที่น้อยที่สุด และแลดูเรียบร้อยสง่างาม ไม่สับสนวุ่นวาย เดินชนกันไปมา ซึ่งการใช้คนเดิน นำหน้าจะไม่สามารถตอบโจทย์ทั้งหมดนี้ได้ โดยต้องคำนึงว่ามีราชวงศ์จากกว่า ยี่สิบ ประเทศเข้าร่วม ถ้าแต่ละราชวงศ์ใช้เวลาเพียง สาม นาทีก็กินเวลาไปกว่า หนึ่ง ชั่วโมงแล้ว ทางกรมพิธีและผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่ายพยายามช่วยกันระดมความคิดเพื่อหาวิธี จะทำอย่างไรถึงจะตอบโจทย์นี้ได้ดีที่สุด แต่หลังจากการทดลองไปหลายแบบก็ยังหาวิธีที่ดีที่สุดไม่ได้ จนกระทั่งมีคนปิ๊งไอเดียเสนอขึ้นมาว่า ให้ทำหมอนอิง เก้าอี้ ที่ประทับปักเป็นรูปตราสัญลักษณ์ของแต่ละราชวงศ์วางไว้ เพื่อจะได้เป็นจุดสังเกตเด่นชัด ที่เห็นได้ง่ายบนเก้าอี้ ซึ่งกลายเป็น วิธีที่ตอบโจทย์ที่ดีที่สุด เพราะแต่ละราชวงศ์ย่อมจำตราสัญลักษณ์ของตนเองได้ และเดินมุ่งหน้าไปได้ทันที ซึ่งเป็นที่มาของภาพนั้นที่ทุกอย่างดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยสง่างาม ภายในเวลาที่เหมาะสม ตลอดจนสร้างความประทับใจต่อทั้งบรรดาราชวงศ์ที่เข้าร่วมงาน และได้รับคำชมเชย ยอมรับจากฝ่ายพิธีการของประเทศเหล่านั้น จนกลายเป็น ภาพประวัติศาสตร์จนถึงทุกวันนี้ ไอเดียนี้เมื่อมองย้อนหลังไปนั้น มันก็อาจจะธรรมดาไม่น่าแปลกอะไรนัก แต่ในตอนนั้นมันไม่มีใครคิดออกนะครับ ไม่ว่าจะระดับสูงแค่ไหน ซึ่งนี่คือประเด็นที่อยากจะเล่า เพราะคนที่คิดนั้น ได้เป็นเพียงข้าราชการแรกเข้าที่เพิ่งเข้ามาประจำการใหม่ๆ เป็นนักการทูตระดับเล็ก สุดที่ไม่มีประสบการณ์ใดๆ วงเล็บ ปกติเวลากระทรวงการต่างประเทศจะรับข้าราชการเข้าใหม่ เราจะเปิดสอบของเราเองไม่ขึ้นกับทางกพ.เพื่อคัดเลือกอย่างเข้มข้นให้ได้บุคลากรตามที่ต้องการมากที่สุด เมื่อคัดเลือกมาแล้วก็ต้องฝึกงานของกรมกองต่างๆ อีกหกเดือนถึงจะส่งไปสังกัดแต่ละกรม แต่ในช่วงจัดงาน หกสิบ ปี เราเอาข้าราชการแรกเข้าเหล่านี้มาช่วยทำงานเลย เพราะต้องการคนช่วยงานจำนวนมาก จะอย่างไรสิ่งนี้ มันก็บอกเราว่า บางครั้งไอเดียที่ดีที่สุด มันอาจจะมาจากคนที่ตัวเล็กที่สุด หรือระดับเด็กๆ นั่นเองก็ได้ ในการทำงานในยุคของคุณโทนี่นั้น มีข้อที่ดีเด่นมาก อีกประการคือการเปิดกว้าง ยอมรับความคิดเห็นของทุกคน ถ้าไอเดียนั้นมันดีจริง มันไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นใคร ระดับใด ไอเดียนั้น มันจะถูกเอาไปใช้ปฏิบัติให้เห็นผลจริง นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้การทำงานในสมัยคุณโทนี่ประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ทุกวันนี้สิ่งเหล่านี้มันไม่หลงเหลือ เพราะเอาการทำงานแบบ ทหารมาครอบหมด ที่ห้ามคนคิด ต้องฟังคำสั่งอย่างเดียว ไม่ว่าคำสั่งนั้นจะโง่เง่าปานใด ไม่มีกล้าหือ อือ ก้มหน้าก้มตาทำไป ไม่มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น ไม่มีการตั้งคำถามว่าประโยชน์ที่จะก่อให้เกิดประเทศชาติอยู่ที่ใด บ้านเมืองเรานั้นก็เลยตกต่ำอย่างที่เห็น และขอย้ำอีกครั้งว่ามันไม่มีชาติไหนในโลกที่ทหารยึดอำนาจมาแล้วบริหารบ้านเมืองให้เจริญรุดหน้าได้จริง และไม่ว่าจะเกลียดเขายังไง ข้อเท็จจริงก็คือคุณโทนี่คือนายกรัฐมนตรีที่สร้างความเจริญยกระดับคุณภาพชีวิตโดยรวมให้กับคนไทยได้อย่างแท้จริง ที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน หรือพูดง่ายๆก็คือเขาคือคนที่เก่งที่สุดที่เรามีมาวงเล็บขอความกรุณาอย่าเอาไปเปรียบกับยุคปัจจุบันเลยครับ แต่ถ้าถามว่าผมชอบทำงานกับท่านโทนี่ไหม ก็บอกว่าแม้เป็นช่วงที่ได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์ที่หลายคนทุกวันนี้ไม่มีโอกาสได้ แต่ตอบตรงนี้เลยว่าตอนนั้นน่ะผมก็ไม่ได้ชอบนัก เพราะสมัยคุณโทนี่เราต้องทำงานหนักมากถึงมากที่สุด ซึ่งผมก็ข้าราชการประจำ พวกเช้าชามเย็นชาม ทำมากทำน้อย เราก็ได้เงินเดือนเท่าเดิม คุณโทนี่แกเลยลงแซ่กับพวกเราบ่อยๆ ซึ่งนี่ก็คงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เหล่าข้าราชการมักต่อต้านแก และเริ่มนิยมกินขนมใส่กะทิมาตั้งแต่บัดนั้น ความคืบหน้าล่าสุด นายเพชรวัฒน์ศึกษาข้อกฎหมาย หวังนำคุณทักษิณกลับบ้านกู้ภัยโควิด สิบเก้า เมื่อ สิบสอง กรกฎาคม นายเพชรวัฒน์ วัฒนพงศ์สิริกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อชาติ กล่าวว่า จากกระแสการนำทักษิณกลับบ้าน เพื่อแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า เป็นประเด็นที่ชาวเน็ตกำลังขอมาอย่างตนอย่างมาก โดยเฉพาะการไลน์มาถึงตน ซึ่งหากพิจารณาแล้วจะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ผ่านมานาน พอสมควร และทุกคนเข้าใจแล้วว่า เป็นคดีที่มีประเด็นทางการเมืองเป็นหลัก ซึ่งตามหลักกฎหมายและหลักนานาชาติไม่ได้เป็นคดีที่ถึงขนาดปล้นฆ่าที่เป็นคดีอุกฉกรรจ์ร้ายแรง ซึ่งเป็นเรื่องน่าแปลกใจเมื่อเทียบกับอดีตนายกท่านอื่นๆ แม้เวลาผ่านไปสิบกว่าปีแล้ว ก็ยังเป็นสิ่งที่ประชาชนให้การติดตาม และร้องขอให้คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กลับมา ทั้งนี้กำลังปรึกษาทางกฎหมายกับทีมกฎหมายว่าจะสามารถนำอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณกลับมาเพื่อแก้วิกฤตโควิด สิบเก้า ให้กับคนไทยได้อย่างไรบ้าง แน่นอนสำหรับข้อกฎหมายสามารถให้อดีตนายกทักษิณชินวัตรยื่นคำร้องต่อศาลขอให้พิจารณาคดีใหม่ตามพรบการรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นมาพิจารณาใหม่ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบหก หรือหากมีประชาชนเข้าชื่อ ในจำนวนมากอาจทำเรื่องเสนอต่อรัฐสภาไทย ในการออกพระราชบัญญัติ นิรโทษกรรม ในการยกเว้นความผิด การยกเว้นโทษหรือรอการลงโทษให้ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ยุบสภาพรรคไหนพร้อม วิกฤตทางการเมืองประยุทธ์อาจจะยุบสภาทางออกที่เลือกไม่ได้ พรรคไหนได้เปรียบ พรรคไหนเสียเปรียบ เจ็ดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มีกำแพงความมั่นคง อันแข็งแกร่ง และมีกำแพงมวลชน ในปีกผู้ที่เคยร่วมการชุมนุมกปปส และคนเสื้อเหลืองวงเล็บบางกลุ่ม ให้การสนับสนุน ชั่วโมงนี้โควิดระลอกใหม่ส่งผลกระทบด้านเศรษฐกิจ และการสาธารณสุขอย่างรุนแรง ไวรัสกลายพันธุ์ได้กัดกร่อนกำแพงศรัทธา เกิดกระแสเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ถอยกลับบ้าน ดังระงม ในมหาวิกฤต นักวิเคราะห์การเมืองส่วนใหญ่มองว่าพลเอกประยุทธ์มีสองทางเลือกคือยุบสภาหรือลาออก ทางแรกคือลาออก เปิดโอกาสให้สภาผู้แทนราษฎรเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ แต่สวสองร้อยห้าสิบคนยังเลือกนายกรัฐมนตรีได้ และทางที่สอง ยุบสภา เป็นรัฐบาลรักษาการ นำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ วัดใจประชาชนอีกครั้ง หลายฝ่ายยังมองว่าพลเอกประยุทธ์จะไม่ลาออก แต่หากเจอพลังมวลชนนอกสภากดดันหนักต่อเนื่อง โดยไม่หวั่นการระบาดของโควิด ก็อาจจะเลือกทางยุบสภา ทางออกยุบสภาช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข่าวยุบสภา ดังกระหึ่ม เมื่อพลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สั่งการให้รัฐมนตรีทุกกระทรวง เร่งทำผลงานให้เป็นรูปธรรมในช่วงอายุรัฐบาลที่เหลืออยู่ ย่างเข้าสู่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อยอดผู้ป่วยติดเชื้อโควิด เพิ่มขึ้นสูงแตะหลักหมื่นต่อวัน ทำให้รัฐบาลต้องล็อกดาวน์อีกครั้ง เป็นการล็อกดาวน์ในความไม่เชื่อมั่นต่อการบริหารวิกฤตโควิดของรัฐบาลประยุทธ์ สรุปว่าพลเอกประยุทธ์และพรรคร่วมรัฐบาลติดกับดักปัญหาสถานการณ์โควิด ที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิดก็ล่าช้าไม่ทันสถานการณ์ ไม่เพียงแต่การสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ยังไม่เกิดขึ้น หากแต่ภูมิคุ้มกันทางการเมืองของรัฐบาลก็ลดฮวบ กลายเป็นตัวฉุดคะแนนของพลเอกประยุทธ์ ยุบสภาเป็นหนทางออกที่เสี่ยงเกินไป แต่พลเอกประยุทธ์ก็มีทางเลือกไม่มากนัก พรรคไหนพร้อมรบ ถ้าเกิดมีการยุบสภาจริง พรรคร่วมรัฐบาลจะเสียเปรียบในเรื่องคะแนนนิยม เนื่องจากสอบตกเรื่องการบริหารจัดการโควิดระลอกใหม่ ขณะที่พรรคฝ่ายค้านจะได้เปรียบทันที พรรคพลังประชารัฐมีการเปลี่ยนตัวเลขาธิการพรรค จากอนุชานาคาศัยเป็นร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ซึ่งมองในมิติทางการเมืองอาจจะทำให้สส และผู้สมัครสสพลังประชารัฐมีความมั่นใจในการหาเสียง เพราะร้อยเอกธรรมนัสเป็นคนใจถึงพึ่งได้ ปฏิเสธไม่ได้คะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ช่วยให้พลังประชารัฐประสบชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว เมื่อบิ๊กตู่คะแนนนิยมดิ่งวูบเช่นนี้ย่อมกระทบกับพรรคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พรรคภูมิใจไทย หนีไม่ออกกรณีปัญหาการจัดการวัคซีนป้องกันโควิด ไม่ทันต่อเหตุการณ์ แม้สสภูมิใจไทยจะชี้เป้าไปที่พลเอกประยุทธ์ว่าได้รวบอำนาจในการแก้ไขโควิด แต่ในฐานะรัฐมนตรีสาธารณสุขอนุทินชาญวีรกูลก็หนีความรับผิดชอบไม่ได้ สสรายหนึ่งของพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อไปว่าการยุบสภาไม่ใช่ทางออก และสามารถแก้ปัญหาโควิดระบาดได้ พรรคเพื่อไทยน่าจะชิงความได้เปรียบจากสถานการณ์โควิดได้ เพราะทักษิณชินวัตรหรือโทนี่ได้ออกมาชี้แนะการแก้ปัญหาโควิดผ่านคลับเฮาส์เป็นระยะระยะ จนมีกระแสเรียกร้องให้ทักษิณกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง พรรคก้าวไกลก็เป็นพรรคที่โดดเด่นในกลุ่มของเยาวชนคนรุ่นใหม่ และชื่อของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นความหวังของพวกเขา นับจากวันนี้ไปวิกฤตโควิดและวิกฤตการเมืองจะกลายเป็น ระเบิดเวลาหากผู้นำรัฐ นาวา ยังไม่สามารถกอบกู้ศรัทธากลับคืนมาได้ในห้วงเวลา สามถึงสี่ เดือนนี้ สอดรับกับการโพสต์ข้อความจากคุณพิชัยนริพพันธ์ ที่มีการโพสต์ข้อความโดยบอกว่ามีคนส่งมาให้เป็นข้อความว่า ชั่วโมงนี้กูอยากให้ทักษิณกลับมา ถ้ามาไม่ได้ก็เป็นนายกออนไลน์และ work from Dubai กูว่าคนไทยต้องรอด แกนนำพรรคเพื่อไทยชงให้ทักษิณกลับมาเป็นนายกออนไลน์